กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้จะพาไปติดตามภาพบรรยากาศ การลงพื้นที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมของผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่ 2 หรือ HIDA 2 ที่ร่วมมือกันกับมูลนิธิกาญจนบารมี ครั้งนี้ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้ครั้งแรกเดินทางไปในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป้าหมายของการทำกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยคือต้องการที่จะสร้างความตระหนักรู้ให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักกับมะเร็งเต้านม ได้มีโอกาสในการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ด้อยโอกาส แล้วนอกจากนี้ยังทำให้พวกเขาเนี่ยมีความรู้มากยิ่งขึ้น จะได้หาวิธีการในการป้องกันมะเร็งเต้านม และดูแลตนเอง ลองไปติดตามรายละเอียดและภาพบรรยากาศการลงพื้นที่ครั้งนี้กันค่ะ ภายในบริเวณอาคารสโมสรพนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษถูกใช้เป็นพื้นที่ออกหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อให้ผู้หญิงและกลุ่มเสี่ยงได้มีโอกาสเข้ามาทำการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม ซึ่งถือเป็นการสร้างความตระหนักรู้ในการตรวจป้องกันมะเร็งเต้านมอย่างต่อเนื่อง และให้เกิดผลเป็นรูปธรรมมากที่สุด ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่เข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมจำนวน 330 คนค่ะ สำหรับการออกหน่วยตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ที่มีประสิทธิภาพสูงในสตรีกลุ่มเสี่ยงที่จังหวัดศรีสะเกษนี้ เป็นความร่วมมือกันระหว่างมูลนิธิกาญจนบารมี กับหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือ HIDA รุ่นที่ 2 โดยได้รับเกียรติจากนายสุรสิทธิ์ อินทกรอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานกล่าวเปิดงานค่ะ ดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีประธานมูลนิธิกาญจนบารมีให้ข้อมูลว่าผลการศึกษาขององค์การอนามัยโลกพบว่าทั่วโลกผู้หญิงเป็นโรคมะเร็งเต้านม 2,300,000 คนต่อปี เสียชีวิต 658,000 คนต่อปี โดยเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ 22,158 คน เสียชีวิต 8,622 คน ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งเต้านม นั่นคือผู้หญิงอายุเกิน 40 ปีขึ้นไป เด็กที่มีการฉายแสงบริเวณทรวงอกบ่อยๆ ผู้ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ปกติ ผู้ที่ใช้ฮอร์โมนและเกิดจากพันธุกรรม ซึ่งปัจจุบันมีคนไทยเพียง10% เท่านั้นที่ให้ความสำคัญในการตรวจเต้านมด้วยตนเองแบบสม่ำเสมอ ถ้าหากรู้ก่อน ตรวจเร็ว พบเร็ว ก็สามารถรักษาโรคมะเร็งเต้านมให้หายได้ค่ะ
การดูแลที่ดีที่สุดคือการพบได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกก็จะมีโอกาสรักษาหายขาดได้นะครับโดยการไปพบแพทย์ให้แพทย์ได้ตรวจเต้านมนะครับอย่างน้อยปีละครั้งหรือ2ครั้งหรือสามารถจะตรวจเต้านมด้วยตนเองนะครับโดยทำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะครับเราก็จะพบก้อนตั้งแต่ระยะ2เซนนะครับประมาณ2เซนก็โอกาสรักษาหายขาดก็มากขึ้น หรือเอ็กซเรย์ด้วยเครื่องแมมโมแกรมก็จะเจอก้อนประมาณสัก 2-3 มิลครับซึ่งจะโอกาสรักษาหายขาดเกือบ 100% นะโดยเฉพาะคนที่อายุ 40 ปีขึ้นไปก็ตรวจด้วยเครื่องแมมโมแกรมนะ2 ปีครั้ง 2 ปีครั้งก็จะเจอก้อนเล็กๆได้โอกาสรักษาหายขาดก็มีมากครับ
ทางด้านนายสมชาย อัศวเสรณีประธานโครงการหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าและประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากล่าวว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ไฮด้าซึ่งเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นศึกษาศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมในทุกมิติเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ดูแลสุขภาพของตนเองและคนในครอบครัวให้มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงได้นอกจากการอบรมในเชิงทฤษฎีแล้วก็ยังมีการอบรมในเชิงปฏิบัติรวมทั้งการจัดกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์เพื่อช่วยเหลือสังคมทั้งในด้านการศึกษาและสาธารณสุขอย่างแท้จริง
คือหลักสูตรไฮด้าของเราเน้นเรื่องสุขภาพ ส่วนใหญ่ผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยห่วงสุขภาพตัวเองถึงมาเรียนกับเรา แล้วเราก็มี ด้วยกัน 5 ศาสตร์นะครับ ก็มี แพทย์ปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แผนจีน แล้วโฮมีโอพาธีแล้วก็มี ดุลภาพดูแลตนเอง ฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราเรียนอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเราก็ได้รับความรู้แล้ว เราก็พยายามที่จะขยายความรู้ที่มีอยู่เนี่ยให้กับประชาชน เราถึงมีการออกหน่วยนะครับ โดยเฉพาะ ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับมูลนิธิกาญจนบารมี ซึ่งเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ครั้งแรกเราจัดที่อุดรเมื่อหลายเดือนที่แล้ว แล้วตอนนี้เราก็มาจัดที่ศรีสะเกษนะครับ ก็เท่าที่ดูจำนวนคนมารอคิวที่จะมาตรวจคัดกรองเนี่ยเป็นจำนวนมากมากกว่า 400-500 คน ซึ่งเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อจะให้ได้ทุกคนมีโอกาสมาตรวจ คัดกรองเรื่องมะเร็งนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญมากเพื่อจะไม่ให้สูญเสีย ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งให้ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก็ รุ่นนี้ก็จะจบประมาณเดือนสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับ เราจะมีเปิดหลักสูตรไฮด้า3ในเร็ววันนี้ก็ประมาณเดือนกรกฎาคมครับ ก็อยากจะเชิญชวน ผู้ที่มีความสนใจเรื่องสุขภาพนะครับ มาเข้าอบรมไฮด้ารุ่น 3 นะครับ
สำหรับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่ 2 จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามุ่งเน้นศึกษาศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับองค์ความรู้ที่ทันสมัยเสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจด้านการจัดการสุขภาพที่ดีของตนเองและครอบครัวรวมถึงบุคลากรในองค์กรและสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปก่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวกับสุขภาพรวมถึงระบบบริการด้านสุขภาพให้สอดคล้องกันกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งมีระยะเวลาในการอบรม 8 เดือนตั้งแต่เดือนกันยายน 2565 ถึงเดือนเมษายน 2566 โดยมีผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจำนวน 100 คนเข้าร่วมรับการอบรม ตามที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ การลงพื้นที่ของหลักสูตร HIDA 2 ในครั้งนี้ค่ะ ต้องการที่จะสร้างความตระหนักรู้ให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักมะเร็งเต้านมกันมากยิ่งขึ้น แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องการจะส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้หญิงได้มีโอกาสเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมต่อไปนั่นเอง หลังจากนี้จะยังคงมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ทั้งทางด้านสังคมและสุขภาพต่อไปนะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักๆอีกอย่างหนึ่งคือต้องการที่จะให้คนไทยมีสุขภาพดีกันทั่วหน้า แล้วในขณะเดียวกันจะได้ลดปริมาณการใช้ยาด้วย รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ